พรรคพลังประชารัฐเปิดเวทีปราศัยใหญ่ที่จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมเตรียมเดินสายพบปะประชาชนเหนือจรดใต้ นายวิรัชรัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่า ก่อนการยุบสภาพรรคพลังประชารัฐเตรียมเดินสายเปิดเวทีปราศัยใหญ่ หาเสียงในพื้นที่ 4 ภาค
นะคะ
ได้แก่ภาคใต้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่พระนอนในวัดสตือพุทธไสยาสน์ค่ะ
และภาคกลาง โดยจะประเดิมเวทีแรกที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะมีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสภาคเหนือทั้งหมด และหลังจากยุบสภาแล้ว จะเปิดเวทีปราศัยแรกอีกครั้ง ในวันที่ 26 มีนาคมนี้ ที่จังหวัดนครราชสีมา ส่วนเวทีปราศัยใหญ่ที่จังหวัดเชียงใหม่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพร้อมผู้บริหารพรรคร่วมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสภาคเหนือทั้งหมด ส่วนที่กรุงเทพมหานคร วางแผนไว้ว่าจะปราศัยใหญ่ในวันที่ 18 มีนาคม โดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะไปร่วมด้วยในทุกเวที